ผมแมงทับภู Channel นะฮะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ที่หน้าบ้านลุงนะฮะยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ๆ ช่องนะฮะเนาะอ่ามาดูกันเลยนะฮะเนาะนี่นะครับผมเนาะไม่มีไม่รู้ว่ามีอะไรนะฮะเนาะลุงจะกลับมาจากหรือเปล่านะฮะเนาะนี่นะอ่านี่นะฮะอ่านี่นะฮะไหนไปละนะฮะเนาะ
นี่นี่ไงมาดูนี่
อะไรพี่
คุณสมัยไหมเนี่ย
อ่าพี่สมัยนะฮะเนาะ
คุณสมัย
อ่ารถก็ผ่านไปผ่านมานะ FC อ่าอ่าช่องกัปตันก็อยู่ตรงนี้นะฮะเนาะ FC อ่านี่ฮะแมงกะบี้
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
ครับกัปตันไม่ต้องเก่งฮะ
ไม่ต้องเก่งนะ
เฉย
ไม่ต้องเก่งนะ
ๆบรรยากาศนะฮะ
อ่า อ่านะฮะ
ได้ฮะ
นี่ฮะนะ
ผมลืมเขย่าซ่องนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับช่างพงศ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
อ่านะอ่า
ครับผมว่าไง
โอ้ครับผมโกโก้ครับ
นะฮะนะ
ลงครับ ผมผมปล่อยเอ่อทูมูฟมา มีสองเครือข่าย ปล่อยทูมูฟมา
วันนี้แมงกะบี้ไปไหนมา
วันนี้ไปอ่าแก่งกอกมาพ่อหนุ่ม
อ๋อ ไม่ชวนผมไปเลยนะ
ไม่ไม่เดี๋ยววันหลังจะชวนไป
เหรอฮะ ผมไม่เคยไปเลยแก่งกอกนะฮะ
ผมไปสำรวจไปก่อน
เหรอฮะ
สำรวจก่อน
อ๋อ
อ่ะพอสำรวจปุ๊บผมก็เห็นแล้วโอเค น้ำยังมีอยู่
โอเคแล้ว น้ำยังมีนะ
ยังมีครับยังมี
ใจมีไหม
ฮะ
ใจยังมีไหม
มีใจมี
มีเศษเหลือไหม
โอเคไหม
โอเค
เอาเอาเอา
อันนะฮะ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
อ่า นะฮะเนาะใครทำอะไรอยู่ลุงบ้านลุงมาทั้งหลายช่องนะฮะ FC นะฮะ
จัดการให้ให้น้องหน่อยดิ
นี่นะครับ สวัสดีครับพี่ต้นฮะสวัสดีครับผมนะฮะเนาะหลายช่องก็มาอยู่ร่วมกันที่อ่าหน้าบ้านลุงนะฮะ
สวัสดีครับ
FC อ่า
อยู่โรงพยาบาล
เอาจับไว้ผมบอกง่ายจริงๆเลย
ครับ อ๋อแค่ผม สวัสดีครับพี่อนุวัฒน์ครับผม
ครับผม
อ่าอ่าพี่อนุวัฒน์กินข้าวยังครับ
ยังครับ
อ่าไม่หิวนะครับผม
หิวครับเมื่อกี้กินขนมปังมาครับ
หิวนะ เอากินขนมปังยังหิวอยู่เลยครับผม
ก็ยังหิวอยู่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ
<laughs>
คุณจะถ่ายผมใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคแล้วผมจะถ่ายคุณ
เออ
ยานะครับหลายคนส่งคุณภาษาจีนคุณคณารัตน์พี่นุชนะครับ
อ่า พี่มนาสวัสดีครับผม
ฮะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดี
ฝากขาย
เป็นยังไง
สมุนไพรวังไพรด้วยนะ
อ่า
ฟื้นตัวหรือยัง
ฟื้นกำลังฟื้นตัวนะฮะตอนนี้
อ๋อ อยากได้อะไรบอก
อยากได้อะไรบอกผมอยากได้นะครับ
ใช่ อยากได้อะไร
อยากได้สองร้อยล้านนะฮะ
ก็บอกเนี่ยเขาบอกก็โอเคเราก็อยากได้อะไรก็ให้บอก
โอเค ยังไม่ได้แค่บอกใช่ไหม
เอออ่ะโอเค อยากได้สองร้อยล้านก็ไปหาเอา
อยากได้ เอาละ
เออ
แม่แม่นะ
ก็บอกอยู่แล้วอยากได้อะไรบอกครับ
อ๋อนะ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะครับผม
เอออยากได้อะไรบอก
อ่า FC ครับอยากอะไรเดี๋ยวบอกจากพี่อนุวัฒน์นะครับศูนย์หนึ่งนะฮะนะนะครับ
อยากได้อะไรบอกนะครับ
เดี๋ยวก่อนโจ้
นะ ทนายนะฮะ
ทนายตั้มมาแล้วนะฮะ
โจ้นั่นน่ะมัน โจก็กรอบว่ะ
อ่า
พี่โจกกอกเลยครับ โอ้บ่แม่นเนาะ ผมก็นึกว่าโจ้กกอกไป
ทนายตั้มก็มาแล้วนะฮะ FC
มีทนายตั้มแต่งตัวหล่อมาก
ทนายตั้มแต่ตัวรอมาถึงมาแล้วนะ
หลังจากที่พวกเราไม่ได้เห็นทนายตั้มมาตั้งนานนะครับเริ่มเคลื่อนตัวแล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทยอยตาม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 
เอาเดี๋ยวให้ตาม เออ
อ่า
ไม่ตามแล้วครับผมไม่เข้าเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบครับ
โอ้ สวัสดีครับนายตั้ม
อ่านะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขี่มอไซค์ซิ่งไปกับตาชาแล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยว
เมื่อกี้คุยกันถูกคอเลยว่าเดี๋ยวจะชวนตาชาญไปสวีทกันสองคนเนี่ย
อ้าว
อ๋อ
สองคน
เออ
ไปไปถึงไหนครับ จะไปถึงไหนครับ
เดี๋ยวจะไป
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งหน่อย
ก็เพลงนะครับผม
ครับช้อปปิ้งกัน
เออ
อืม
ป้าแตนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ป้าแตนมาแล้วครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอทางนะ
เชิญครับเชิญครับ โอเคครับโอเคครับขอทางขอทาง
ประธานอ่า
อ่ะยังไงเนาะอ่ะ
ทนายตั้มก็นะครับผมเนาะนะฮะเนาะ
โอ้ยนี่ก็ได้ติจะมาน้ำมูอยู่ติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทนายตั้มก็ได้เข้าไปบ้านของอ่าลุงพลแล้วนะฮะเนาะอ่าอ่าพิชิตนะครับผมจากคนสนิทกันนะฮะเนาะอืม
ได้ไหมใส่ได้ไหมใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวกันจะมาไทย
อย่าอย่าอย่าถ่ายเข้าในบ้านครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
อ่า อ่า
อย่าถ่าย
ในบ้านเดี๋ยวไทยก่อนในบ้านยังเราไว้
อย่าทำหน้าบ้านครับเต็มคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามไอ้ชิดก่อน
เออ
ว่า
อ่าเป็นห้องใส่ห้องใส่
พูนนะฮะ
พูนพูน
ถ่ายป้ายยางนี่ละถ้ากันนั่งเล่นอยู่
พูน
อ้าว
ไว้
ไม่
เบิ่งรถในไม่หมาก็ได้เนาะ
ลุงกิมเอ้ยเดี๋ยวเขาจำทะเบียนให้
ห้องใส่ก่อนห้องใส่
เออ
ถ่ายป้ายยางไงพากันนั่งอยู่นี่
ไปนั่งนี่เหรอ
นั่งถ่ายลุงลุงกับมาทั้งพี่
น่ะทนายก็ออกมาแล้วฮะ
บ่ได้ขึ้นเลย
อ่า
เอาไปโอ้ยมีบอยด้วยโอ้ยมีบอยด้วย
อ่า
ตาชานเตรียมเบาะด้วย
ไปไหนกันเนาะ
ถ่ายถ่ายยังไงอะ ตาชานกดให้ก่อน
นี่ครับ ยิ่งกว่าแจ๋วอีก จะไปเที่ยวไหนเนาะ
ขอเวลาเข้ากล้องสักสองชั่วโมง
สองชั่วโมงกันเหรอ
ตั้งให้ตาชาญไหม
พี่ทนายจะไปเที่ยวกับคุณตานะคะ ไปดูไปดูไร่นะคะ
ตาตั้งกล้องให้ทนายถือนะคะ
อ่า
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้พี่ทนายไปกับคุณตานะคะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปซิ่งกับตาชาญ
วันนี้ทนายก็จะไปซิ่งนะฮะเนาะกับตาชาญ
นะครับตาชาญจะพาขี่ ขี่สามล้อ
อ่
อ่
นะครับ
าขี่สามล้อนะคะ
า ไปแล้วนะฮะ
แล้วพี่น้อง
เอาละพี่น้อง
ไปแล้วนะฮะ
ขี่สามล้อนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
อ่า
ตอนนี้
ตาชาญเป็นคนขับนะคะ
อ่า ไปแล้วนะฮะ
นะคะ นี่นะคะตาชาญขับนะคะ
นี่
ทนายตั้มนะ
ยางแบนเลยนะ
นะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
งานแบนนะฮะไปแล้วนะนะ FC ก็ทนายตั้มก็ไปกับลูกตาชาญไปซิ่งนะฮะเนาะ
ตาจะพา ทนายไปไหน
FC
แต่เราจะไม่ตามนะคะ
ไป
น่าจะไกล
นะฮะเนาะก็ไปแล้วนะฮะเนาะตามไปเลยนะฮะ FC ไปด้วยกันนะฮะเนาะไปแล้วนะฮะเนาะไปแล้ว
เที่ยวบ้านตาชาญนะคะ
ใช่นะครับทนายตั้มก็ไปเที่ยวบ้านตาชาญนะฮะเนาะอ่านะฮะเนาะอ่าไปแล้วนะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับผมก็กลับมาถึงที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์อ่าอะไรไม่ใช่ อยู่หน้าบ้านลุงนะฮะ FC อ่าที่ชิดปากแปรอะไรนะฮะนะอ่านี่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผมนะ
เหนื่อย เหนื่อย